ไข่แข็ง หยุดเลย ไอ้ไข่แข็ง เราขอไปจัดการไอ้ไข่แข็งแป๊บนึง มึงโดนกูแน่ไอ้ไข่แข็ง ไอ้ไข่แข็ง ตีมึงก็นะ ไม่แข็งก่อนเลยก่อน ตัวค่ะตัวสีเทาเป็นตัวเมียนะ ไข่แข็ง ตัวสีเทาตัวเมียตัวน้ำตาลดำตัวน้ำตาลดำขาวนี่ตัวผู้นะไข่มันใหญ่ คือเราต้องชื่อตัวผู้ชายว่าไข่ใหญ่ เราตั้งชื่อตัวเมียว่าสองตัวคือ คือ ค่ะ คือเทาแล้วก็ ดื้อนะคะ อ่ะอ่ะไอ้นี่อยากออกกล้องเขาด้วยกันนึงไง นี่นะตัวเมียตัวเมียเล่นอยู่ตรงนี้ บักกัน อีเด้อ ดูหมามันเราหมามันออกอึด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 นะอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย อ่ะจะออกกล้องเหรออ่ะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เฮ้ยมันบัง อึ๊บอึ๊บ ไอ้ใครไอ้มันจะบุกลุกละ ไปดีกว่านะผมไม่ได้บุกลุกนะ ฉันจับกล้องวงจรปิดไว้อยู่นะ ผมนอนหลับอยู่ครับตื่นแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมนอนอยู่นะ เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วมันเป็นเหล็กนะเข้าใจไหมเนี่ยมันเป็นเหล็ก มันไม่ใช่ไม้นะมันเป็นเหล็ก อ่าผมเข้าใจแล้วเป็นเหล็ก ใจเรียง เข้าใจแล้วปุ๊บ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 ตูดนี่คือไข่ของน้องนะ ไข่น้องใหญ่กว่าพี่เราอีกแล้วเห็นไหม ตัวเมียจะไม่มีไข่นะคะตัวเมียจะมีแต่หางนะ ดูมันดู น่ารักตอนมันทำอย่างเงี้ยตอนมันนั่งกับตอนมันทำอย่างเงี้ยน่ารักนะ นี่ตัวเมีย ตัวเมียทำอะไรอ่ะลูก นี่ตัวเมีย ดูตัวผู้มันทำ นี่คือตัวผู้ นี่คือตัวเมีย ไอ้ นี่คือตัวผู้ ไอ้ตัวผู้แกจะทำอะไร ชอบตอนมันยืนด้วยล่ะ นี่คือตัวเมียตัวเมียนอนแล้ว เหลือตัวผู้มันดื้อมันมึน กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วเออ ลูดเลยลูดเล่นเลย น้องชอบกัดนะคะน้องชอบปีนด้วยน้อง ตบโป๊ะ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 เลย แล้วมาตีเลยนี่นี่นี่ไม่ต้องออกมาเข้าไป เข้าไป มันออกมาทำไมอ่ะ เอ้ยเนาะ ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องร้องเลยอีพันยา มึงจะร้องทำไม นี่ นี่คือสรุปว่าน้องนะ มุนดื้อขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะน้องกระต่ายตัวใหม่ก็ได้มาเมื่อวานนะตัวสีดำ โอเค ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน นะคะบ๊ายบาย